สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุธิดามุนทวี ชื่อเล่นชื่อแป้ง มาจากโรงเรียนวัดซองพลูวิฑิตราชประชานุสรณ์วันนี้หนูจะมาเสนอ การคัดแยกขยะของโรงเรียนวัดซองพลูค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าการคัดแยกขยะเนี่ยอยู่ทั้งหมด 4 ประเภท ประเภทที่ 1 คือ ขยะเปียก เช่น เศษอาหาร ประเภทที่ 2 คือ ขยะรีไซเคิล เช่น กระดาษที่ใช้แล้ว หรือขวดน้ำพลาสติก ประเภทที่ 3 คือ ขยะทั่วไป เช่น ซองขนม กล่องโฟมใส่อาหาร และประเภทที่ 4 คือ ขยะอันตราย เช่น ขวดน้ำยาทำความสะอาด ซึ่งทางโรงเรียนวัดซองพลูนะคะ ก็ได้จัดทำถังขยะ ไว้ให้นักเรียนได้แยกขยะอย่างเป็นระบบ และให้นักเรียนเข้าใจในคุณค่าของของสิ่งต่างๆ ด้วยค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ และทางโรงเรียนวัดซองพลูนะคะ ก็ได้บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ฐานที่ 1 พวกหนูและทางโรงเรียนนะคะ ได้นำขยะจำพวกเศษอาหาร มาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเกษตรค่ะ ฐานที่ 2 พวกหนูและทางโรงเรียนนะคะ ได้นำใบไม้หรือเศษกิ่งไม้ มาผสมกับดินและนำไปปลูกต้นไม้ ให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ฐานที่ 3 พวกหนูและทางโรงเรียนนะคะ ได้นำขยะรีไซเคิลมาประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ จากกล่องนมหรือลังกระดาษ เช่น เอากล่องนมมาทำเป็นร่ม นำทำชั้นวางของจากลังกระดาษเป็นต้น และฐานที่ 4 ทางโรงเรียนวัดซองพลูนะคะ ได้นำเศษขยะที่เหลือที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นำเอาไปขายและนำเงินกองทุนนั้นนะคะ มาไว้ให้ทางโรงเรียนใช้ในการศึกษาต่อไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ หนูเชื่อว่าถ้าหากเราทุกคนนะคะ ลงมือปฏิบัติ โลกของเราก็จะอยู่น่าอยู่และสวยขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ